คุณผู้ชมครับไปส่องโมเมนต์หวานๆกันหน่อยครับสำหรับคู่จิ้นส่งท้ายปีที่มาแรงที่สุดตอนนี้ก็คือแพทริกแล้วก็เบสคำสิงห์นั่นเองฮะคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยนะครับมีคลิปคลิปหนึ่งถูกเผยแพร่ออกมาครับคุณผู้ชมและแน่นอนว่าแฟนคลับเนี่ยโอ้โหเข้าไปถล่มกดหัวใจแล้วก็คอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยนั่นเองฮะซึ่งเป็นคลิปที่แพทริกเนี่ยกำลังไลฟ์สดนะฮะคุณผู้ชม แล้วทีนี้เนี่ยก็มีคนคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าเบสคำสิงห์เนี่ยเข้ามาดูไลฟ์นั่นเองฮะซึ่งแพทริกก็ถามนะครับว่าเข้ามาดูจริงไหมนะฮะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยนะฮะเป็นช่วงที่เบสคำสิงห์เองเนี่ยก็ถ่ายละครดึกด้วยนะฮะด้านแพทริกเองเนี่ยก็หยอดหวานทำคะแนนไปอีกหนึ่งกลุ่มนะครับคุณผู้ชมผ่านทางไลฟ์นี่แหละนะฮะบอกว่าช่วงนี้ถ่ายละครดึกเนี่ยตั้งใจทำงานแล้วก็สู้ๆนะนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก่อนจะทิ้งท้ายสุดฮานะครับบอกว่าจะได้เอาเงินมาเปย์ผมนะฮะทีนี้เนี่ยแฟนคลับก็โอ้โหเรียกได้ว่าเข้ามาแซวกันยกใหญ่เลยนั่นเองครับคุณผู้ชมบางคนก็บอกว่าตั้งใจทำงานกันทั้งสองคนนั่นแหละนะครับเพราะว่าแพทริกเองเนี่ยก็มีงานอีเวนต์ไม่น้อยเรียกว่าเป็นดาราคนหนึ่งเลยฮะคุณผู้ชมตอนนี้เพราะตั้งแต่มีกระแสกับเบสคำสิงห์ออกมาเนี่ยโอ้โหก็เรียกได้ว่าฮอตสุดๆเลยนะครับเวลาไปไหนเนี่ยนะฮะก็มีหลายคนเนี่ยจับจ้องแล้วก็โฟกัสตลอดเลยสำหรับคู่เบสแล้วก็แพทริกนั่นเองครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักนะครับที่เอามาฝากให้กับแฟนๆของเบสคำสิงห์แล้วก็แพทริกกันนั่นเองนะฮะแต่อย่างไรก็แล้วแต่แฟนๆเองก็อย่าเพิ่งหยุดพายเรือนะครับยังคงต้องพายเรือกันแบบหนักหน่วงกันต่อไปนะครับเพราะว่าโจทย์ที่เบสตั้งไว้เนี่ยก็คือ2ปีนั่นเองนะครับที่จะเปิดตัวคบกับแพทริกแต่ว่าดูๆแล้วเนี่ยนะฮะคะแนนของแพทริกเนี่ยช่วงนี้น่าจะสูงปรี๊ดขึ้นมาอย่างมากเลยแหละครับคุณผู้ชมด้านแฟนๆเองเนี่ยก็อย่าเพิ่งท้อใจนะพายเรือกันต่อไปครับคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันหน่อยครับ
ใช่เหรอเบสมาเหรอ
เบสมาเหรอ
มา
สวัสดีเบสหน่อยนะคะสวัสดีนะเบสถ้าเกิดเบสมา
<laughs> มา เว้ แต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปงานครับ
พร้อมออกงาน
เอาแบบ
ใช่เหรอเบสมาเหรอมั่วปะเนี่ย
ไปไหนแดดนี้ไปงานครับไปงานแลมโบ โทรมาเลยจะปิดคลิปแล้วโทร
ใช่จะไปงาน
ใช่ไปงานแลมโบครับ
เบสมาเหรอสวัสดีครับเบสตั้งใจทำงานนะครับ
นี่บอกอีกแล้วอีกแล้วบอกน้องอีก
ตั้งใจทำงานนะครับถ่ายละครวันนี้เลิกดึกอีกแล้วพูดเลยว่าคนนี้เขาขยันมาก
คิดถึงนะน้องเบสไว้เจอกันนะ
ตั้งใจทำงานหาเงินมาให้แพทริกนะครับ
ใช้ได้
ไม่ได้เลย
อันนี้ก็เรียกว่าใช้ได้
สรุปหมดแรงอ่ะไม่มีกำลังใจทำงานต่อ
โอ้เครียดเลย
อันนี้หนึ่งโอเค
ฮะ
ทุกคนไปแล้วนะคะ
โอเค ไอ้ดูอมวันนี้มาในธีมแบบว่ายุค
อุ้ยแพทริกคนดู 9,000 คนอ่ะคนดูแพทริกแต่งหน้า
อ๋อเดี๋ยวไว้ผมแต่งหน้าเองให้ดูเลยว่าแบบใช้อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แต่งหน้าเอง
โอเค
นี่คุณมาในธีมอะไรครับคุณเหมือนพี่แบงค์เลยนะ
bye bye ค่ะโอเค bye bye แพทริกบอก bye bye หน่อย bye bye
เดี๋ยวไว้ไลฟ์ใหม่ครับแต่ผมรีบไปก่อนแล้วผม
ค่ะ
late แล้ว
bye bye เขารีบไปงาน
บ๊ายบาย